สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับสู่มายาลี Channel นะคะ วันนี้เมย์ก็จะมารีวิวผลิตภัณฑ์มาสคาร่าของ Huda Beauty ค่ะ ที่เมย์สนใจในมาสคาร่าของ Huda Beauty ก็เพราะว่าผลิตภัณฑ์ after การใช้มาสคาร่าของ Huda Beauty ไม่ว่าจะเป็นภาพที่ปรากฏบน Instagram Facebook หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆของเขานะคะ เขาบอกว่านางแบบของเขาเนี่ย ไม่ได้ผ่านการตัดต่อภาพแต่อย่างใดเป็นภาพจริงๆ คือขนตางอนเด้งจริงๆ จากการใช้ผลิตภัณฑ์มาสคาร่าของเขา ซึ่งเมย์ได้ฟังแล้วโอ้อยากลองเลยทำไมเหรอคะ เพราะว่าเมย์เป็นคนค่อนข้างมีขนตาน้อย บางสั้นมากนะคะ คุณผู้ชมแทบจะไม่เห็นเลย ถ้าเมย์ลองมาสคาร่าของ Huda Beauty แล้ว สามารถทำให้ขนตาแบบเนี้ยงอนเด้งเห็นชัดได้ แสดงว่าต้องว้าว งั้นเรามาลองกันดีกว่าค่ะ มาในขนาด 8.5 ml นะคะ ก็จะมี 2 ชนิดแปรง 2 ชนิดเนื้อมาสคาร่านะคะ ตัวกล่องก็จะเขียนสรรพคุณของ Huda Beauty นะคะ มีส่วนประกอบ มีภาษาอาหรับ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะคะ เขาก็ได้แสดงภาพขนตาของ Huda Beauty นะคะ อันนี้ก็จะเป็นขนตา before แล้วก็ขนตา after ซึ่งเขาก็แจ้งไว้นะคะว่าไม่ได้ผ่านการ editing ตัดต่อแต่อย่างใด เป็นการใช้ผลิตภัณฑ์จริงๆ แล้วพอใช้แล้วขนตาก็เด้งมากแบบนี้นะคะ มี 2 ลักษณะของขนแปรงนะคะ นี่เนาะ เอาละค่ะ เราก็มาดูที่ตัวแพคเกจจิ้งของผลิตภัณฑ์กันนะคะ สีของตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยเป็นสีดำด้านนะคะ ตัวแพคเกจจิ้งเนี่ยจะออกมาเป็นเหลี่ยมเหมือน diamond นะ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Huda Beauty แบบนี้นะคะ แล้วก็ระบุแต่ละด้านนะคะว่าด้านไหนเป็น volume ด้านไหนเป็น Curl and Length นะคะ ตัวนี้จะเป็นด้านของ Volume นะคะ ตัวแปรงเนี่ยก็จะเป็นเหมือนหนามๆ แล้วก็ช่วงปลายๆจะเล็กกว่านะคะ ช่วงด้านบนนี่ก็จะมีขนาดกว้างกว่านะคะ เนื้อของมาสคาร่าของด้าน volume เนี่ยจะเป็นเนื้อที่เป็นแว็กซ์ที่ไม่ทำให้ขนตาหนักนะ จะช่วยเสริมให้ขนตาของเราเนี่ยมี volume มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะปัดเป็นอันดับแรกนะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นด้าน Curl and Length นะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้ขนตายาวและงอนนะคะ หัวแปรงเขาก็จะมีลักษณะที่เล็กกว่า แล้วก็จะเป็นโค้งๆนิดนึงเห็นไหมคะคุณผู้ชม ตัวนี้นะคะจะมีส่วนประกอบของไฟเบอร์นะคะ ก็จะทำให้ถ้าปัดแล้วจะทำให้ขนตาดูยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อันดับแรกของการใช้มาสคาร่านะคะ เราจะใช้ด้าน volume ก่อนนะคะคุณผู้ชม ขนาดของขนแปรงนะคะ ด้าน volume เนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่เกินดวงตาของคนเอเชียนะคะ เพราะว่าเมย์ก็เป็นคนตาเล็กๆนะ เวลาปัดลงไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าใหญ่หรือแบบปัดยากนะคะ รับกับดวงตาได้ดีเลยทีเดียวลักษณะของขนแปรงนะคะ อันนี้ปัดเฉพาะ volume นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ด้านนี้ยังไม่ปัดนะคะ เริ่มเห็นความแตกต่างแล้วค่ะ ต่อมานะคะเมย์ก็จะใช้ด้านของ Curl and Length นะคะ ด้านนี้ก็จะช่วยเสริมให้ขนตาเนี่ยดูยาวแล้วงอนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวแปรงของเขานะคะจะสังเกตเห็นได้ว่าจะมีความเรียวเล็กกว่าด้าน volume นะคะ แล้วก็จะโค้งๆนิดหนึ่งนะคะ มีหนามมีลักษณะตัวขนเนี่ยที่สั้นกว่า เวลาปัดเนี่ยจะเห็นเส้นไฟเบอร์ติดมาด้วยนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมเห็นไหมคะว่า ข้างนี้ปัดทั้งด้าน volume และ Curl and Length แล้วนะคะทำให้เห็นความแตกต่างกับด้านที่ยังไม่ได้ปัดอะไรเลยอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ตรงนี้คือขนตาหนาดูมี volume แล้วก็ยาวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลย แล้วก็ทำให้ขนตาเนี่ยงอนมากด้วยนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวด้านนี้เมย์จะลองปัดขนตาข้างล่างดูนะคะ เป็นคนที่ขนตาน้อยมาก แล้วก็ถ้าปัดผิดนิดเดียวก็คือจะเปื้อนเลย
อันนี้
อันนี้ปัดเฉพาะ volume นะคะ คุณผู้ชม จะสังเกตเห็นความแตกต่างได้เลย จากนั้นก็จะปัดด้วย Curl and Length นะคะ
It's cool.
ก็จะเห็นได้ว่าเหมือนขนตามีความชัดแล้วก็ยาวขึ้นนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปปัดอีกข้างก่อนนะคะ นี่นะคะคุณผู้ชมขนตาของเมย์ งอนแล้วก็ดูยาวขึ้นมองเห็นว่ามีขนตาด้วยนะคะ สัมผัสเนี่ยก็จะรู้สึกว่า แข็งๆเนาะเหมือนคนปัดมาสคาร่าแล้วดูแบบดูขนตาจะงอนขึ้นนะคะ แล้วก็ยาวขึ้นดูมี volume ด้วยนะคะ คุณผู้ชมค่ะ เรียบร้อยค่ะ คุณผู้ชมค่ะสำหรับการรีวิวมาสคาร่าของ Huda Beauty นะคะ ต้องเกริ่นก่อนนะคะ ตามที่เมย์ได้ฟังเขาพูดคร่าวๆนะคะ Huda Beauty ก็บอกว่ามาสคาร่าเนี่ยเขาคิดค้นมานานมากเลยนะ ประมาณ 5 ปีเลยทีเดียวนะคะ กว่าจะได้ตัวมาสคาร่านี้ออกมา ซึ่งเขาให้ความพิถีพิถันความใส่ใจ แล้วก็พยายามปรับหา trick เทคนิคต่างๆเนี่ยมาอยู่ในมาสคาร่านี้นะคะ ซึ่งเมย์ได้ลองใช้แล้วเนี่ยโอ้ว้าวจริงๆเลยนะคะ คุณผู้ชม เมย์เป็นคนที่ขนตาเนี่ยค่อนข้างน้อยบางสั้นคือไม่มีขนตาเลยนะคะ แต่พอได้ลองใช้มาสคาร่าของ Huda Beauty แล้วอยู่ดีๆขนตาก็มาค่ะคุณผู้ชม ซึ่งเมย์อยากจะบอกเลยว่าประทับใจแล้วก็ชอบมากๆนะคะสำหรับมาสคาร่านี้ แต่อย่าเพิ่งเชื่อเมย์นะคะ อันนี้ฟังคร่าวๆก่อน ให้ไปลองก่อนนะคะที่ Huda Beauty นะคะที่ Sephora นั่นเองนะคะ ถ้าชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยแล้วมาบอกต่อกันด้วยนะคะ แต่สำหรับเมย์เนี่ยชอบมากๆเลยค่ะ วันนี้เมย์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ